ขั้นควรหน่วยติดแล้วเอาไม้เป็นใส่เลยให้มันได้ควน
โอ้ย ควนคือบ่คือซะหน่อยเนาะ
บัดนี้สิควนตัวเพราะว่ามันใหม่ๆแล้วก็ต้องเอาไม้เป็นใส่มันสิควนเสียบัดนี้
เอาเพิ่นบ่เอายางรถหน่อยเพิ่นที่มันยางรถบ่ดี เตี้ย
อันเอาถ้าควนติดแล้วเฮาเอาไม้เป็นใส่สิมันสิควน
หลายๆเด้อ ควนหลายๆ
เอาใบไม้ใส่นี่แล้วเอาไปยัดเข้าไปอีกเดียว
หลายๆเด้อ เดี๋ยวเอาดีๆเอาจนมั่นใจ
ยานม
บ่ลงบ่ลง แต่ว่าขวดมันต้องหล่นหลายกว่านั้นเนาะ
บ่นั่นแมวมันลมมาเต็ม
เต็มอยู่วันนี้มันจะคายแล้วมันจะเอาลมในอากาศเขา
มันคือบ่กับเพื่อเอา
คาย
บ่ดูดเอาอากาศเขาอะ
มันต้องคาย
บ่ดูดอารมณ์เขาอะ
บ่ที่จริงจะให้ขวดอัดแน่นกว่านี้
ไปใส่ละบัด
อันนี้ขวดพ่น
ไหนล่ะ คือสองมาได้สองไหนล่ะ
ตั้งลำได้แล้ว
คมล่มมัน คมล่มมัน ไปตกอยู่วัดป่ามาจากสกลนคร มาไกลเลยเนาะ
ไกลอยู่
ตกอยู่วัดป่าเมื่อคืนนะ
เทิงลมมันหนาวอยู่มาตึม
มันลมยามคืนเนาะ
ลมหนาวอยู่มาตึม เร็วเร็วเร็ว
เอามาแบบพอเดือน ทำผู้หลายเนี่ย
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว